อร่อยไหม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
Good <laughs> อ๋อชอบด้วย ผมชอบมาก วันนี้เรามาเที่ยวสมุยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุราษฎร์ธานี วันนี้เราพักในตัวเมืองสุราษฎร์ก่อนนะคะ แล้วก็จะไปสมุยต่อในวันถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหารถนะคะ เราจะไปรถ น่าจะเป็นรถตู้นะคะ เดี๋ยวลองดูว่าไปยังไงดี เราไม่เช่ารถนะคะวันนี้ น่าจะเป็นของบริษัทพันทิพย์นะคะ โอเค เราจะไปรถตู้นะคะของบริษัทพันทิพย์เลย อยู่ข้างหน้าเลยนะคะ พอเดินออกมาก็จะอยู่ข้างหน้าเลย นี่นะคะคันนี้นะคะ เราจะไปด้วยรถโดยสารคันนี้เลย เข้าเมืองก็คือคนละหนึ่งร้อยบาทค่ะไป
มาเพลลงหน้าโรงเรียนสตรีนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปด้านในนิดนึง
อ๋อ ลงหน้าโรงเรียนสตรี
เดี๋ยวคนขับจะบอกอีกทีนะคะ
จ้ะนี่นะคะ คนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เราไปลงในเมืองนะคะวันนี้ เราจะไปที่ที่พักนะคะ พักในตัวเมืองสุราษฎร์เลย ชื่อว่า My Place ถึงแล้วค่ะ โรงแรม My Place นะคะ ราคาถูก โอเค here มาถึงแล้วค่ะ มีเวลคัมด้วยนะคะณัฐมนเกิดว่าถึงท่าเรือที่เกาะสมุยแล้วเราจะไปโรงแรม มันไปยังไงได้บ้างคะ
เป็นแท็กซี่อะค่ะ
แท็กซี่
ใช่ที่ท่าเรือค่ะ
อืม มิเตอร์อ๋อแท็กซี่มิเตอร์
Meter.
อืม โอเค เดี๋ยวขอเก็บไปดูก่อนนะคะ อันนี้ว่าจะไปกี่โมงแล้วเดี๋ยวถ้าซื้อก็คือแจ้งภายในวันนี้เนาะหลังจากมาถึงฝนก็ตกนะคะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว เรามาที่ตลาดในสุราษฎร์นะคะ ในเมืองก็คือตลาดศาลเจ้านั่นเองค่ะ มีศาลเจ้าอยู่ข้างหน้าซอยนะคะ ไปกันเลย <laughs> ผัดไทยหอยทอด ปลาหมึกย่าง ร้านน้ำ ช่วงนี้ก็เย็นแล้วนะคะ ทุกคนก็เลิกงาน กิน อืม สลัดก็มีนะคะ You want to try ไหม
Okay.
เอ่อ ไส้
Okay, okay, okay.
ไส้ย่าง
Try, try.
inside pork อะ
Oh, okay, okay, try.
โอเค ลองหนึ่งอันค่ะ อันนี้คือไส้ย่างเหรอคะ แล้วข้างในเป็นไส้ อ๋อ ไข่ไก่ โอ้ น่าลอง ลองชิมดูค่ะ ก็คือเป็นไส้หมูใช่ไหมคะ อ๋อ โอเค ไส้ย่าง ลูกรอกที่ใส่ในแกงจืด อ๋อ เอามาใส่ไส้แทน กินเลยจ้า ไส้ย่าง ฮอต <laughs> อร่อยไหม Good <laughs> อ๋อ ชอบด้วย ผมชอบมาก <laughs> โอเค
You enjoy, right?
อะไร อืม อืม น้ำจิ้มเป็นแบบน้ำจิ้มซีฟู้ด อ๋อ แจ่วกับซีฟู้ดอร่อยกัน อืม อร่อย อร่อย ขออีก <laughs> สั่งเพิ่ม <laughs> เอาอีกหนึ่งไม้ค่ะ เอาเดี๋ยวไม่ต้องใช้ถุงเอาใช้ถุงเดิมอ่ะ จ้ะ ต้องมากินนะคะร้านนี้ในตลาดศาลเจ้านะคะ
เจ้าแรกเลยนะคะเจ้าเดียวนี่นะคะในสุราษฎร์จ้า
จ้า No, I think more. โอเค โอ้ น้ำสับปะรด Pineapple juice.
โอ้ร้านนี้คนเยอะ ร้านนี้ดูน่ากินมากเลยนะคะทุกคน ก๋วยจั๊บแม่เฉลียวค่ะ ว้าว มาแล้วค่ะ ก๋วยจั๊บ ร้อนๆ กินกัน ร้อนนะคะโอป้า ร้อน เข้มข้นนะคะก๋วยจั๊บร้านนี้ อร่อย ร้อนนะอืม อะโวคาโดก็มีนะคะห้าสิบบาท เดินมาจากตลาดศาลเจ้านะคะ เราก็จะ เห็นท่าน้ำนะคะ ริมแม่น้ำเมือง สุราษฎร์นั่นเอง เอ้ย be careful เฮ้ย อ๋อเดินลงไปได้ ตกใจหมดเลย <laughs> วันนี้ฝนตกนะคะ แต่ว่าอากาศดีมาก
날씬한 몸매를 원하십니까? You want to be slim?
<laughs>
Cannot.
เออ มีที่ออกกำลังกายให้ด้วยนะคะ ลานริมแม่น้ำของสุราษฎร์ธานี ได้ยินเสียงนกร้องนะคะ ริมแม่น้ำจริงๆแล้วนะคะทุกคน ที่สุราษฎร์นี่เขาก็เลี้ยงนกนะคะ เอาไว้ทำ เป็นรังนกนั่นเองค่ะ อยู่ใกล้น้ำเนี่ย พวก นกนะคะ ก็จะมา กินน้ำหา พวกแมลงได้ด้วยนะคะ นี่นกนางแอ่น จริงๆเขาต้องเปิดเสียงล่อให้เขาเข้ามาทำรังข้างในด้วยนะคะ บ้านนี้ก็คือเป็นบ้านของนกไปเลยค่ะ มาปั่นจักรยานเล่นกันนะคะ บ๊ายบาย <laughs> เย็นแล้วนะคะ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วค่ะ ไปไหน <laughs> โอ้ ตกปลา ตกปลาเหรอคะ <laughs>
ชีวิตต้องชื่นรื่นรม